สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมนะ ก็นี่ครับผมก็เราค้างกันไว้ที่ quest ของไอ้เจ้าเหลี่ยมใช่ไหม ทำให้ไอ้เด็กเรียนสองคนนี้คืนดีกันเนาะจะว่าไปไอ้นัทนี่น่าจะเป็นเด็กเรียนคนเดียว <laughs> แล้วก็อีกอันนึงก็เราก็จบเนื้อเรื่องหลักแบบที่แท้จริงของไอ้นี่ไปแล้วเนาะ ของ chapter ที่ 5 ของ Wanderer in the Vortex นะครับผม ก็นั่นแหละนะ แล้วก็มากลับที่ quest ที่ค้างคาไว้ของไอเลียมเนาะครับผม ไม่ใช่ดิ ของไอเด็กสองคนนี้ มาซ่อมไอ้นี่ นาฬิกาของเจ้าเหลี่ยม ก็คือหนึ่งในนั้นคือต้องมาเอาตรงนี้ครับผม ก็คือมาเอาไอ้เข็มนาฬิกาตรงนี้ แล้วก็ไปชั้น3ครับผมทุกคน ขึ้นมาชั้น3ผมก็ไม่รู้หาจากไหนวิ่งทั่วเลย แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีก quest หนึ่งครับผมเนี่ย ไปหาหมวก หมวกก็อยู่ในชั้น3นี่แหละ ห้องด้านล่างอะครับผม ก็เนี่ยมาเปิดตรงนี้ แต่นี่ไม่ใช่ quest ของไอเลียมนะ นี่ครับผม แต่น่าจะเป็น quest อื่น quest ของไอเลียมอยู่ตรงนี้ ซ่อมนาฬิกาของไอเลียม นี่ครับผม นี่คือสูตรเปิดนะ ก็เนี่ย 3 โมง 9 โมง 20 8 โมง 45ครับผม มันได้โน้ตมาจากตรงนี้นี่แหละ แต่ว่าผมอ่านแล้วตอนแรกก็งงเว้ย แต่ก็นั่นแหละครับผม นั่นแหละ ได้มาแล้วสูตรมันคือตรงนี้นะครับผม พอมาถึงตรงนี้ก็ลงไปกันครับผม ผมยังไม่เคยมาเลยตรงเนี้ย HP แบตเอามาทำไมไม่ก็มาโย ได้มาแล้ว โอเคมา ซ่อมครับผม เรียบร้อย เสร็จ ไม่แน่นะว่าอาจจะต้องเอาไอ้นาฬิกาเอาเข็มนาฬิกาออกมาปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะผม ลองเอาออกมาดูดีกว่า นี่ เอาเข็มนาฬิกาออกมา แหม อ่าฮะ try to fix up the limb for you ซ่อมแล้วเอา เนี่ย เป็นไง ดูสิ โอ้สุดยอดมากครับผมทำได้ดีมากขอบใจมากครับผมเอลโดราโด ไปฉันจะไปหาไอเลียมแล้วก็ขอโทษเขา เขาต้อง นายสองคนต้องคืนดีกันแน่นอนครับผมขอบใจนะ ก็นะเอ้ยมันจะโอเคแน่เหรอเป็นห่วงจังYou are the then let's go watch ฮะเหรอเป็นห่วงอย่างนั้นก็ไปดูกันดีกว่าแล้วกันนะแต่ ไปดูว่ามันจะลงเอยกันเป็นยังไง มาไหม ฉันเหรอ ไปเราก็ตามไป ไปดูว่าเด็กสองคนนี้มัน คืนดีกันยังไง นะ อือหือ อ่าฮะ Rock paper scissors เหรอ I will show you how to win เฮ้อ แหมมีโชว์ทริคล่อครับผมว่านี่ฉันสอนนู่นนี่นั่นให้นายนะ ขอโทษจริงๆ ก็นั่นแหละนะเลียมก็คือไอ้นัทก็มาแบบว่า แฉไฉว่าเอ้ยไม่ได้โกรธกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาพูดนู่นพูดนี่เลียมไม่สน แล้วก็พอเห็นว่าไม่ได้ผลไม่ก็เลยขอโทษจริงๆครับผม เป็นความผิดของฉันเองที่ทำให้นาฬิกาพัง แต่เอลโดซ่อมไปแล้วดูดิเนี่ย อ่าฮะ ฉันน่ะคิดถึงตอนที่ได้เล่นกับนายมากเลยนะ อยากจะเล่นกับนายมากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นให้อภัยฉันหน่อยนะ แท็ก แปะ หา นายเป็นแล้วคราวนี้ you are it ครับผมนั่นแหละ ตอนนี้นายเป็นคนไล่นายไอ้นี่ เหมือนกำลังเล่นไล่จับกันอยู่อ่ะ อือฮึ Find me อ่ะฮะก็คือจับฉันให้ได้แล้วเว้ยเข้าใจเปล่า นั่นแหละ กระจาย เอลโด อ่ะฮะ อ้าวรู้ด้วยเหรอเนี่ยมันอยู่นี่เหรอ แน่นอนดิ ฮะคือนี่บอกว่าเขาเป็นเทพการเล่นซ่อนแอบครับผม ก็คือไอเลียมกับนัทเนี่ยเล่นกันบ่อยมากครับผม อ่าฮะเรียบร้อยครับผมก็คืนดีกันได้เพราะเอลโดเลยครับผม อ่าฮะให้ของมาด้วย เลียม เตรียมพร้อมไม่ดีฉันมาแล้วเว้ย อ่าฮะ เออ ครับผม ก็นั่นแหละนะ เออ เออ อ่าฮะ ก็นั่นแหละ คืนดีก็ได้แล้วครับผม เป็นเด็กก็อย่างนี้แหละเนาะ คืนดีกันง่ายๆครับผม ดีนะผู้ใหญ่แบบว่ากว่าจะคืนดีกันได้นี่ ดีไม่ดีพังกันไปสองฟากแล้วยังคืนดีกันไม่ได้เลย เฮ้ย เออ แล้วผมดึงดราม่าเฉยเลย โอ้ย เออ นั่นแหละ จบแล้วครับผม ไป อือฮึ นะ ดีใจด้วยครับผม ก็นี่แหละ เด็กๆ อย่างนี้แหละเนาะ ไป ยังเหลือ side quest อีก2อัน หรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะเหลืออีก2อัน มึง ผมจำไม่ได้จริงๆ ผมไปตามหาข้อมูลมาหาไม่เจอด้วย เดี๋ยวก่อน ทำไมผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันมี3อัน เนี่ยรู้สึกว่าผมจะได้หมวกมาจากที่นี่แหละ ถ้าเกิดจะไม่ผิดอะนะ เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันมี3อันวะ จำไม่ได้แฮะ แต่ที่แน่คือชั้น1อะมีแน่นอน อันนึง หรือว่าข้างนอก อันนี้ไม่มี หรือว่าข้างนอกวะ อ้าว นี่ไง อันนี้อันนึง โอเคมา Tower เอ้ย ก็คือ ความลับของที่นี่ อือฮึ โอ้ย เอลโดนายมาได้เวลาพอดีเลย แอนเดรีย ว่าไงเกิดอะไรขึ้นหรือ ดูนี่ดิ อะไรเนี่ย แมปอะ อ่าฮะ เป็นแมปครับผม เป็นแผนที่ I really love looking ฮะ at books and prepare with picture ก็คือไอหมอนี่เป็นเด็ก เป็นหนอนหนังสือนี่เองครับผม ชอบดูหนังสือ ถึงแม้จะอ่านไม่ออก แต่ก็ดูหนังสือแล้วเอารูปมาแปะๆกันไว้ครับผม อือฮึ We don't understand this line ฮะ but picture we got it ก็คือก็อ่านไม่ออกแต่เข้าใจรูปครับผม อ่าฮะ I see you are actually pretty serious อ่าฮะ อ่า study อ๋อคือแบบ คือเก่งนะฮะ เก่งนะ เก่ง เก่งเรื่องนี้อ่าฮะ I think you just wanna learn all the thing I teach them to the other ฮะ ก็คืออยากจะเผยแพร่สิ่งที่ตัวเองรู้ให้คนอื่นรู้ด้วย Anyway, I was looking at the picture trying to figure out what ก็คือพยายามดูรูปอยู่ครับผม คือ anyway นี่หมายถึงยังไงยังไงก็แล้วแต่นะ ฉันเนี่ยนะ พยายามดูรูปพวกนี้แล้วพยายามเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรอ่าฮะ just like our house แล้วก็ฉันอ่ะเขาฉันรู้จักพวกนี้รูปพวกนี้ดีเลยแหละ เออจำได้ดีเลย It does อ่าฮะโอเค So this is a map of the clock อ้าวสรุปก็คือนี่เป็นแผนที่ของที่นี่หรอกเหรอ อืม บ้านนาฬิกาเนี่ยนะอืม อืม Think about it อ่ะฮะ มีอะไรแปลกๆด้วยเหรออ่าฮะ Yeah, the picture make it look like there a room underground โอ้เหรอ จากรูปนี้นะ บอกว่ามีห้องใต้ดินเว้ย ห้องลับใต้ดิน จริงดิ basement เหรอ ห้องใต้ดินไอตอน maybe the pin might say how it to get there อ่าฮะอ่าฮะ but I don't know what any of these line ก็คือในหนังสือเนี่ยน่าจะมีวิธีบอกอยู่ว่าจะลงไปข้างล่างได้ยังไงแต่อ่านไม่ออก อืม เออ ให้ฉันอ่านแล้วกันนะ ขอบใจครับผม ไหน When the two face each other เหรอ ฮะ The door ฮะ Needle เหรอ เออ อะไรล่ะเนี่ย Two needle I almost forgot when I found a picture I also found this ฮะ เจอนี้ด้วย เข็มนี่เอง ถ้าเกิดเข็มสองอันมาตรงกันแสดงว่าน่าจะเป็นเวลาเดียวกันละมึง ไม่ใช่สิ ก็คือเข็มสอง เข็มสั้นเข็มยาวมาอยู่เรียงกันอ่ะ เออ อือหือน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับห้องใต้ดินครับผม อย่าบอกนะว่าชั้นหนึ่ง ต้องเอาไอ้เข็มนี้ไปวางไว้สองที่อ่าฮะ ไปเราก็จะตามหาห้องใต้ดินครับผม อือฮึถ้าเกิด เจอห้องใต้ดินมาบอกแอนเดรียด้วย เออ เราก็บอกว่าถ้าเกิดเจอแล้วก็จะมาบอกนายทันที ไปชั้นหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว นั่นมัน ใช่ไหมน่ะ ตรงกลางนั่นเลย นี่ ใส่เข้าไป right คิดว่านะ left เนี่ยจิ้มหน้ากัน เรียบร้อย ยังไงต่อ แปะ เดี๋ยวกดผิด ผมเพิ่งเห็น อ้าว เปิดกันอย่างนี้เลย อ๋อฮะ อ๋อฮะ ก็มา ตรงนี้มีไงมั่ง ซ้ายขวาหน้าหลังเป็นไงมั่ง มืดมาก อะไรเนี่ย เฮ้ย ใครตะโกน เดี๋ยวเซรีน่ามาทำอะไรที่นี่ น้อง เอ้ย โอ้โหวิ่งเข้ามาตรงนี้ตกใจนึกว่าจะเข้ามาเขมือบเรา โอ้ย ผมพูดอย่างนี้ไม่มีเหตุผลอยู่เนาะ ถ้าเกิดใครดูผมมาก็คือจะรู้ว่าเซรีน่าเขมือบไอ อีแวนไปเนาะ ตอนจบแบบไม่ดีอะ โอ้โห I saw you come down here so I got อ๋อ เห็นเราปีนลงมาครับผมเลยตามมา อ่าฮะ It was pink black and then in the ฮะ It was all pitch black อ่าฮะ ก็คือมืดมาก and there was some stranger หา มีคนแปลกหน้า ไม่ใช่คนเลยแหละหุ่นยนต์โถเอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะ เออ เป็นชุดเกราะเฉยๆ ไม่ต้องกลัว โอเค ไม่ใช่พงไม่ใช่ผีอะไร หนูน่ากลัวกว่าผีอีกบอกตรง เฮ้ย อ่าฮะ ครับผม แล้วนี่เราก็ตักเตือนเซรีน่าครับผมว่าจะทำอย่างนี้อีกมันอันตรายนะครับ เข้าใจไหม อาจจะลื่นตกลงมาได้นะ ครับผมแหมดูอย่างนี้นายเกลียดฉันแล้วใช่ไหม ไม่แต่ผมกลัวน้องมากกว่า ก็คือนี่เอ้ยโกรธฉันแล้วเหรอเกลียดฉันแล้วใช่ไหมจะไม่เล่นกับฉันแล้วใช่เปล่าเปล่าผมกลัวน้องอยู่ เออเอลโดบอกเอ้ยเพ้อเจ้ออะไรไม่ได้เกลียด Surface ก็คือพอขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวฉันก็เล่นกันเธอเหมือนเดิมมันแหละ จริงเหรอ ไง ก็พาน้องขึ้นมา แล้วเราก็ต้องพาไปหาไอ้เหลี่ยมอ้าว เดินกลับมาเฉย ดีใจที่เซเลน่าไม่เจ็บตัวครับ ยืนทำอะไรตรงนั้นเนี่ย But you look this place look like a with book and encrypt and thing ก็คือมีของมากมายนั่นแหละ I think I have seen the plan around the island. ก็คือเคยอ๋อนี่เอลโดกำลังอ่านหนังสืออยู่หรอกเหรอ ก็คือน่าจะเป็นเหมือนกับว่าหนังสือที่เก็บรวบรวมเกี่ยวกับพืชพันธุ์ที่นี่ Flora and fauna that make up the land in อ่าฮะ อ่าฮะ But it look like it seem perish maybe it's once run by someone from the island ก็คือเป็นของที่ คนในเมืองคนที่เคยอยู่ที่นี่เขียนไว้ แต่คิดว่าเลียมน่าจะชอบที่นี่ สรุปเราก็กลับไปหาไอ้เลียม ไม่ใช่เลียม โอ้โห แอนเดรีย เฮ้ย หยิบ เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบน ฮะ เจอ basement แล้ว อ่าฮะ yeah all the thing อ่าฮะ ต้องขอบใจเข็มที่นายให้จริงๆ จริงเหรอ โอ้ อะไรอะอยู่ข้างในเนี่ย หนังสือเพียบเลย เออ ฉันคิดว่าฉันเจอของที่นายควรนายอาจจะชอบก็ได้นะ อ้าว หยิบหนังสือมาให้หรอกเหรอ โอ้ เป็นสมุดภาพแล้วนี่ภาพสวยมากเลยเต็มไปหมดเลยขอบใจนะเอลโดราโดI'm glad you like it นะฮะ I was sure the book will be happy to be in the hand ครับผมก็คือดีใจครับผมที่เลียมชอบและคิดว่าอยู่ในมือเลียมเนี่ยคงจะมีประโยชน์มากกว่าเนาะไม่ใช่เลียมโอแอนเดรียแอนดรีแอนดี้แอนดี้อือฮะอือฮึ อือฮึ อ่ะฮะ ครับผม เขาจะดูแลเป็นอย่างดีครับผม เป็นชอบเป็นหนอนหนังสือชอบเรียนรู้อ่ะฮะ อ่ะฮะ Will you teach me อ่ะฮะ ก็คือนั่นแหละ พอถึงเวลานายจะสอนฉันใช่ไหมไอ้พวกนี้เนี่ย อ่ะฮะ อ่ะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะฮะ if you want me to ถ้าเกิดนายอยากให้ฉันเป็นอาจารย์ของนายแล้วก็ได้เลย ฉันจะช่วยนายทุกอย่างเองเนาะ ผมนึกว่าจะต้องพายเลียมมา เฮ้ย ป่ะ ลง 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 ไม่ใช่เหลี่ยมแอนดี้ โอ้ย ผม หัวผมเป็นอะไรนี่ ติดเหลือเกิน เป็นอะไรกับไอ้เหลี่ยมมากไหมเนี่ย โอ้ แหม่ของดี เออ ไม่ต้องให้ก็ได้อันนั้นน่ะ เดี๋ยวปิด ปิด หมายความว่าไงครับ ปิดเฉย มันปิดเฉยเลย อ้าว เปิดแสงไม่ได้ด้วย ปิดได้ไงวะ มันต้องเปิดได้ทีหลังใช่ไหมเนี่ย แต่จะมีหลังไหนอีกเนี่ย โอ้โห เซ็ง มีอันนี้อันนึง แล้วถ้าเกิดผมจะไม่ผิดมีข้างล่าง มีข้างนอกด้วยเปล่าวะ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวผมออกไปดูข้างนอกดู แต่ตรงนี้คือไม่มีอะไรเลยเหรอจริงอ่ะ หลังจากเล่นจบไปนี่ตรงนี้ไม่มีกรงไม่มีกล่องอะไรเลยเหรอ ก็เกลือเนาะ มาไหนๆๆผมว่าข้างนอกมันมีน่าจะมีอันหนึ่งนะ นี่ไง เอ้ย มี side quest อีกอันหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยว มีอะไรอยู่นี้ด้วย นี่คือ อ้าว กดไม่ได้อ่ะ มันต้องมีอะไรกับไอ้ quest นั้นแน่นอนเลย มีเซเลน่าอยู่นั้นด้วย อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะเซเลน่า ฮะ อ้าว เอ้ย มันต้องเกี่ยวกับ quest แน่นอนเนี่ย มันต้องเกี่ยวกับ quest อีก2อันนี้แน่นอน ผมว่านะ แต่ก็นั่นแหละตัดไปแล้วครับผม ไม่มีเนาะ โอเคครับผม ก็เหลืออีก2อันครับผม ก็ไว้ค่อยเจอกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ